เราอยู่ที่ร้านบ้านอิสระนะครับ ไหวเปล่า
ก็ให้คิดก่อนให้คิดก่อน
หอยตลับผัดซอสโหระพา ปลาหมึกย่างซอสมะขาม ยำยอดกฐินหอยนางรม
ระวังหล่นลูกระวังหล่น ให้เอกับลูก
เอิง
โทษนะคะสั่งสั่งเพิ่มค่ะ เอาปลากระพงย่างเกลือที่หนึ่ง
เร็วๆร้อนๆอร่อยอร่อย นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ
อันให้นะ
อืม
สั่งปลากระพงย่างเกลือนะครับ
ใช่ค่ะ
นานนาน
ค่าทอดน้ำปลาเร็วกว่า
ถ้าทอดน้ำปลาเร็วกว่า
งั้นทอดน้ำปลากันค่ะ
ได้ครับ ทอดนานเกือบครึ่งชั่วโมง
ได้
สี่สิบนาทีครับพี่
ทอดน้ำปลาแล้วขอน้ำปลาหมายถึงขอน้ำปลาแยก
ใส่วุ้นเส้นครับ ชิมแล้วครับ ใบเหลืองผัดไข่ ที่นี่เขาใส่วุ้นเส้นแดงครับ อืมอร่อย อืม
โอ้ยใช่ค่ะ กลัวตักแล้วไม่มี คือพอดีอยู่ร้านอาหารนะคะ
เนื้อปูก้อนผัดพริกเกลือ ยำส้มโอครับยำส้มโอน่าน่าทานจังเลยครับ
ไข่ย่างซอสมะขามครับ
ซุปอันนี้คนละไม้เลยอร่อยมาก
หืม
อร่อยมากมากเขาเรียกอะไรนะยำอะไรนะ
ยำปลาหมึกไข่ย่างซอสมะขาม
เออทำไมมันมีแค่สี่ไม้ล่ะมันควรจะมีห้าไม้เราควรจะบอกเขาว่าห้าไม้
ยำปลาหมึกไข่ ซอสมะขาม
มีมีวิธีครับพี่
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เขาบอกขายดีฮะเดี๋ยวชิมซะหน่อย แล้วก็เรามีการสั่งมาแล้วสองถ้วยนะครับเขาบอกว่า ไม่หวานมาก ชิมเลยฮะ นั่น
เดี๋ยวกลับไปก็เอา
อืม
พรุ่งนี้ยัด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 
หนึบหนึบเพราะว่า
หัวใจยัดง่ายกับกระเป๋าใหญ่